เปิดเบิ่งพี่น้อง
โอ้ โอ้พี่พี่น้อง ขั่วแมงคามครับ
แม่นหน้าตามันพี่น้องเลย หาแมงคาม ทำตรงไหนตรงหน้าล่ะมีคือกัน กำลังเดี๋ยวไปหาต่อพี่น้อง ดึงขึ้นเอาพี่น้องเลย เอาปีนต้นไม้ก่อน งานนี้งานปีนอย่างเดียวพี่น้อง พี่พี่น้องขึ้นคลิปนี้
ได้แล้วครับเนี่ย อ่ะ
อีกตัวนึง
ครับพี่น้องหยุดครับ เพิ่นน่ะ เอ้ย
ลงมาและปะ
เอาต่อยขึ้นมาดู นี่ได้แล้วครับนี่ ตกน้ำพี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งผมครับอึ๊บ มาได้แล้วอึ๊บ อุ้ย อีกตัวหนึ่งครับสี่ตัวอึ๊บ โอ้ ครับ ผลงาน
เอาลงต้นไม้ก่อนพี่น้องบ้านี้ น้ำมือเลยพี่น้อง
ฮะซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เอาให้อีกตัวหนึ่ง เอามาหอดแล้วพี่น้องเลย
มาแล้วครับพี่น้อง
เด็ดขาเด็ดปีกันออกก่อน
เดี๋ยวก็ติดปีไปแล้วครับพี่น้อง
หลายตัวเดืออยู่พี่น้อง
อะไรตัวไปครับพี่น้อง อ่าพูดไว้ที่พูดซื้อ
โอ้
เอาไม่จับหน้าปลาครับพี่น้อง
หาตัวท่านเป็ดปีเพิ่นเบิ่งเนี่ย
หน้าปลาก็มี
เด็ดปีออกพี่น้อง
ลุงนุ่น ทางวัดปูดม มาจับได้เลยครับพี่น้อง อ่าอ่าพี่น้องตัวนี้น้องแม่ไว้ครับพี่น้อง
มันมีเขาพี่น้องนี่เห็นว่า
มีครับพี่น้องมันมีเขาครับพี่น้อง
อืม
ร่างมันจริง นี่ตัวแม่มันพี่น้องโอ้แซ่บ
ตัวแม่แม่ทำใส่ผู้ใดคุยเยอะมากๆกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนี่ครับพี่น้อง
นี่ตัวผู้มัน
อืมตัวผู้เนาะ
เป็นเขาพี่น้อง
อันนี้คือเนี่ยแมงเงี้ยอ่อนนี่
แมงอะไร
แมง แมงคาม
แมงคามอ๋อ
แมงคามครับพี่น้อง
สายกลางคนอื่นแมงหยังเนาะแมงดวงเอ้ย
แมงดวงไม่ใช่แมงด้วงแมงคาม
ปวดขาหน่อย
ใช่แล้วก็
เมนูนี่มีหยังเฮ็ดได้แน่นี่
เมนู แมงคาม
พี่โน่แมงคามกับตำเจียวขัวพี่น้อง
จำเจียวจำเจียวหัวไม่น้อง
หรือขั่วจำแจ่วอะไรเนาะ
ขัวจำเจียวลวกผักก็ได้พี่น้อง
แล้วเจียวลูกปังค่ะไม่น้อง
อืม ได้หลายเมนูขั่วเอาหรือจะทอดก็ได้เนาะ
ทอดก็ได้พี่น้อง
พอก็ได้ค่ะไม่น้อง
ทอดกระแซบ
พอก็แค่
ขัวกระแซบ
แล้วก็แช่
ครับ
หลายตัวประมาณ
ดู
สามสิบสี่สิบนี่แหละ
ดูสิข้างนอก
เอาล้างไว้เนาะ
อืมล้างไว้ก่อนพี่น้อง
ล้างล้างข้างนอก
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาขั่วแมงคามพี่น้องเอามาเบิ่งไกลๆนะ ขั่วแมงคามตามฤดูพี่น้อง
ตามดูบ่มัน
เออตามฤดู
ช่วงนี้ช่วงแมงคามออกเนาะ
แมนแมน ขั่วแมงคามตำเจียวพี่น้องเอา
โอ้
ลงไปก่อนพี่น้อง
ขั่วแม่นบ่
ขั่วขั่ว
บ้านเฮาวิธีแบบขั่วเนาะ
อืมขั่วพี่น้องบ่ทอดนะทอดมันมันหลาย ใส่น้ำไม่หลายเนี่ยก็ได้เด้อพี่น้องมันขั่วแห้งๆหน่อย
ใส่เกลือใส่น้ำซื่อเนาะ
ผงชูรสเกลือ
ผงชูรสเกลือแค่นั้น
แมน ใส่ไปโหลดอ่ะ
โอ้
ลองเกลือเอา นิดหน่อยแล้วพี่น้องเลย ขั่วไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อต้องใจเย็นๆเด้อ จริงๆเขา บ่ใส่น้ำหลายก็ได้พี่น้องแต่มันสิบ่กรอบนะ
อืม แช่น้ำมันเนาะ
แค่น้ำมันมันมันแห้งมันก็สิกรอบมันในตัวพี่น้อง
อันนี้ก็ซอยวิธีน้ำแห้งเร็วเนาะ
แม่นเห็นนะมันแห้งเร็วมัน
กรอบ
เอาเปิดเบิ่งพี่น้องเลย้
โอ
ใส่ใส่แห้ง
แบบแห้งเลยกำลังเกือบดีเนาะเหลืออีกพออีกจักนิดนึงแมันบ่
แม่นนะ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง หอมขนาดเลยครับ อ่ะได้ที่แล้วบ่นี่
เอาได้ที่แล้วพี่น้องแล้วแล้ววันนี้พาไปเฮ็ดเมนูตำแจ่วพี่น้อง
ตำแจ่ว
กินกับขัวมันนำขัวมันข้ามพอ
ตำแจ่วเยอะขั่วแมงคามเนาะผักนำเอาลองเบิ่งครับ
แม่น เอาตำแจ่วต่อพี่น้องบัดนี้ อ่า ซอยเอาตอนนี้หน่อยพอดีพี่น้อง แตกบัดนี้
ประมาณจักตัวเขาใส่แมงคามกะกาวเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะ
แล้ว แล้วแต่ผู้มักเนาะมันเป็นแจ่วไปซื่อ เพราะมันมีขัวมันอยู่พี่น้อง ชูรส ปลาพี่น้อง เปล่าใส่เค็มมันแก่ยาก
ให้ไหลให้ไหล
ใส่น้ำมันจังหน่อยพี่น้อง้
โอ ยหอมห่วยๆครับ
อืมพอ ว่าพี่น้อง ใส่ลงไป ชิมบัดนี้ อืม แซ่บอีหลีครับพี่น้องไปไปกินกันบัดนี้
จะไม่ข้ามมันวะ
หน้าตามันพี่น้อง ท้องห้องแล้วพี่น้องเอ้ย พี่ครับพี่น้องมื้อนี้แหล่บัวหลวงสิพาพี่พาน้องมากินใน ขั่วแมงคามพี่น้องหรือว่าตำแจ่วแมงคามพี่น้องสองเมนูกินกับผักง่ายๆพี่น้องข้าวเช้ามา
โอ้นี่ตอน
ตอนปลาร้าน้ำพี่น้องเพื่อพูนมักข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องไว้พุ่น
ปลาแดกน้ำเนาะ โอ้ย
ข้าวเช้ามามาพี่น้องไป ลองเมืองจักคำกันพี่น้องเลย อ่ะพี่น้อง อืม
แซ่บปะ
ครับครับ เดี๋ยวกินแมงคามเลยอันนี้พร้อมนะพี่น้อง
อืม
โดนพี่น้อง
เต็มตัวเลยบ่
อืมสโตแมนยำได้บ่ดีเด้อพี่น้องผู้เฒ่ากินได้เด็กน้อยอย่าเสี่ยงเด้อ อืม อืม แซ่บหอมไปคนละแบบพี่น้องแบบมันเป็นกลิ่นของตัวแมงคามโดยเฉพาะนะ
โอ้ยจะแซ่บเลย เอาในจักคำนึงอ่ะ
ตัวแมนได้อพี่น้องเนี่ย
กินง่ายเนาะกินง่ายกว่าตัวผู้ อืม
อืม
ไปมากล่องหิวนำแล้วครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอีกเทื่อนึงครับผมมื้อนี้บ่ได้ห่างหายจากวงการมาโดนเนาะบ่ว่างครับ
แมน
เอานำอันนี้อิหยังก่อสรุปแล้ว
นี่บ่
ตำแจ่วแมงคาม
ตำแจ่วแมงคามพี่น้องกับขัวมัน
แมงด้วงก็ได้หรือแมงกว่างก็ได้ครับผมแล้วแต่ภาคเด้อ มันขอชิมก่อน
อืม
รสชาติเป็นจั่งใด
ก็ให้ไอ้
อืม
หลายคลิปไปโดนพี่น้องเอ้ย
ผ่านเด้อ
บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
อืม
ก็ตากล้องเพิ่นช่างภาพเพิ่น
ผ่านผ่าน บ่ว่างครับ
เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
ว้า
อันนี้ไปเอาอยู่นะเนาะลำลูกกาเนาะเอาลำลูกกาพี่น้องมันอยู่ในต้น ต้นไอ้
บ้านเฮาเป็นต้นผัง
เออต้นมะพร้าวพี่น้องต้องขึ้นเอาโว้พี่น้องของสูงคือกันเด้อ
ต้นมะพร้าว แล้วก็ คือต้นถ่อน แต่ก็แปลกเนาะทำเป็นหยังคือ ปทุมคือหลายกว่าบ้านเฮา
มีปลามีดินหลายพี่น้อง
ยามนี่พี่น้อง ยามหมอกลงแล้วก็ยามปลายฝนต้นหนาวเนาะ
แถวบ้านเฮาบ่มีกินเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าบ่อีหลี ฮ้อนพี่น้องเด็ดออกเด้อมันแข็ง อืม ยำมันโดนเลยพี่น้องเอ้ย มันแข็ง
นี่ก็เป็นตัวผู้ครับ ไม่เขา ทำไมเนาะ คนเลยต้องไปกินไงครับมุมไปเลย มุมหรือกินไปเลยครับ หอมแมงคามครับ ที่ไม่ต้องออกครับเพราะส่วนใหญ่มันกินผักค่ะ
กิน
กินหยอดอ่อนเพิ่มไหม
เปลือกไม้
คนใหญ่ไปตีเอาเนี่ย มันบ่ค่อยบินเนาะมันหล่นลง แล้วก็ไปสั่น โอ้หลายครับ แต่เฮาก็มาพองามนะครับ
เราต้องขึ้นเอาพี่น้องเลย
ถ้าครับ อืม
ปีหนึ่งกินเท่านึงด้วยกัน <laughs> มันมีทุกปีเลยพี่น้องเลย แซ่บไปเลยพี่น้อง
ว่าอีสานบ้านเฮาหายากเนาะ
บ่มีแล้วบ่มีปลาพี่น้อง
แต่มาอยู่ในกรุงเขตในกรุงเทพเขตเมืองผมว่างงคือกันเนาะ อืม ทาง
อืม ว่าถึงอาหาร ทั้งบ้านเฮากันหนึ่งสองบ่เป็นรองไปกันเด้อพี่น้องเด้อขั่วแมงคาม
ขั่ว
ขั่วเอาพี่น้องเลย ถ้าทอดนะแหล่บัวหลวงเคยทอดแล้วพี่น้องมันอิ่มน้ำมันเฮากินตัวสองตัวมันก็แน่นท้องเลย ถ้าขั่วน้ำมันนะ
อืม อาจจะเป็นเท่าครับขึ้นกับการขั่วนะ
สู้ แต่ว่าแบบนี้มันจะดีกว่าเด้แต่คือแหล่บัวหลวงเว้าเนาะ
บวนน้ำ <laughs> อืม เขา อืม เขามันเขียวยากนิดนึงครับ
อืม อืม
ตอนน้อยๆไปเห็นได้อะ ตอนสมัยวัยรุ่น ไปทันนี่เป็นไง
โอ้ แถวบ้านมันหลายพี่น้องตะกี้ อยู่แถวบ้าน ย่างไปใส่เบ็ดกบเนี่ยเห็นต้นมันต้องแวเอานะ
สั้นบ่
มันส่วนมากอยู่ต้นแก่เนาะแถวบ้านเนาะต้นต้นแก่กับต้นไอ้แมงคามพี่น้อง ไปกับ ไปพ้องูกัดพี่น้องเอ้ย ตอนอยู่ปหก งูตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเลย
อืม
ตัวประมาณไอ้ ซ้ำคืบหนึ่งเท่าเลยพี่น้อง
อืมบ่ใช่ซ้ำคืบหนึ่ง
มันความยาวมันพี่น้อง
ไม่เหมาะ
อืม
อืมงูอหย่าง
เขาเอิ้นงูกกหลักพี่น้อง
งูกกหลัก
แม่นมันจะตั้งดิ่งอยู่จังซี่นะพี่น้องตั้ง
อ๋อ
ไปนำรุ่นน้องกัน
มันมีผิดบ่
รุ่นน้องกันสามสี่คนเดี๋ยวบุหลวงยางมันกลหมู่ใหญ่กว่าหมู่เนาะพี่น้องเป็นอ้ายเขา ให้เด็กน้อยย่างก่อนว่าง่ายต่อ เด็กน้อยย่างผ่านไปเบิดทุกคนเด้อ
อืม
บัดนี้ถึงคิวเดี๋ยวบุหลวงย่างกัดปั๊บโลด ความยาวมันประมาณซ้ำขี้เข็บนี่พี่น้อง เลยดีดเลยทีนี้ดีดได้ยินแต่เสียงมันตกเข้าป่าทางข้ามโลด
อืม
ย่างไปได้สามก้าว ปวดขึ้นบัดนี้โอ้ยว่า ก็เลยตัดเอาสายสายเบ็ดมาหัดไว้พี่น้องตามหลักสูตรเลย
ฮัดหมองมันกัด
แม่นหัดหัดรัดไว้นะพี่น้อง
งูกกหลักติ
อืม
บ่เคยเห็น
ย่างไปบ่ได้ก็เลยให้รุ่นน้อง พามาส่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ส่งถึงเฮือนหน้า หน้าวางมาหยังแต่เช้ามาเล่นน้ำเจ้านี่แหล้วว่าซั่น
อืม
มันปวดแห้งที่อดบ่ได้วันนี้
บัดนี้เขารักษารักษาในบ้านเฮาสมัยตะกี้บ่มีหมอ แม่นบ่ เข้าถึงเมืองเข้าถึงเมืองบ่ได้เนาะ
ทายา ใส่ยาห่างใหม่พี่น้องเอ้ยเป่า แล้วก็ทาเอา ขาบวมมีเป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
เขาใช้วิธีมุ่นเป่าเนาะ
มนเป่ากับยาห่างใหม่พี่น้อง บ่ได้ฉีดยาเด้พี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้ เกือบเบิดเกือบ
ไปหา ไปหาหมอยากลำบาก
แม่นสมัยตะกี้มันก็โอ้ยตั้งแต่สมัย สามสี่สิบปีขึ้นหลังพี่น้อง พี่น้องคิดถึงพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ก็ถ้ามีเวลาก็มาลงคลิปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งนะ
แต่ขนาดตัวนี้เขาไป ไปแย่เอาหรือไปต่อยเอาเนี่ย ก็เอามาไว้ เอาไว้พักหนึ่งบ่มีเวลาถ่ายครับก็มาแช่
ใส่ฟรีซไว้พี่น้อง
ใส่ฟิตไว้แล้วก็สดคือเราครับแบบ แล้วจะลงคลิปให้เบิ่งครับว่าเป็นวิธีไปต่อยแบบไหน นะสุดท้ายแจ่วเบิดเนาะแซ่บหลาย
นี่ยังส่วนหนึ่งปลาครับ อืมน้อง
สีกเลยบอก
อืม
อืม สีกอีกแล้วครับ เข้าที่เราสีครับจำได้อยู่ อืม
สุดท้ายนี่ครับ บ่มีหยังก็ลำลาพี่น้องซะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าท่าครับ